สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะในคลิปนี้นะคะเราได้กลับมาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้จะนำเสนอสรุปข่าวการย้ายทีมนะคะ อัปเดตเรื่องราวของสโมสรต่างๆที่น่าสนใจในช่วงเย็นนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะคะ เป็นข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการสอบสวนอดีตดาราแมนซิตี้นะคะ นั่นก็คือลีรอยซาเน่นะคะ หลังจากที่ซาดิโอมาเน่นั้นได้มาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังคงอยู่ในตลาดสำหรับตัวรุก โดยเอริกเทนฮากนั้นมีความกระตือรือร้นที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเขา หลังจากที่พ่ายแพ้จากแอนโทนีนะคะ ซึ่งเป็นหุ้นส่วนกับความปรารถนาของคริสเตียโน โรนัลโดที่จะออกไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้สร้างความประหลาดใจให้กับคำถามเกี่ยวกับความพร้อมของอดีตปีกแมนซิตี้นะคะลีรอยซาเน่ในขณะที่เอริกเทนฮากนั้น ยังคงประเมินทางเลือกในแนวรุกของเขาอยู่ ซาเน่นั้นไม่ได้มีช่วงเวลาที่ราบรื่นนับตั้งแต่กลับมาอยู่ที่เยอรมันในปี 2020 ในการเข้าร่วมกับบาเยิร์นมิวนิกและการมาถึงของซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูลนั้นทำให้เกิดคำถามในการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ นักเตะในวัย 26 ปีนะคะลีรอยซาเน่ลงเล่นให้กับบาเยิร์นได้เพียง 22 เกมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และการย้ายทีมของมาเน่ก็มีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบกับโอกาสของเขามากยิ่งขึ้น เป็นที่เข้าใจกันว่าเทนฮากนั้นมีความสุขกับความคิดของมาคัส แรดฟอร์ด จาดอน ซานโช ทั้งสองฝ่ายของแอนโทนี มาชิยานในการโจมตีในฤดูกาลนี้ แต่เขาก็ยังหวังว่าจะเสริมทางเลือกและสถานการณ์ของซาเน่ที่บาเยิร์นหมายความว่าเขานั้นเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจ เทนฮากนั้นได้กำลังมองหาการย้ายสำหรับอาแจ็กซ์ก็คือแอนโทนีนะคะ แต่ยักษ์ใหญ่ชาวดัตช์นั้นไม่ต้องการเสียให้กับยูไนเต็ดหลังจากได้เห็นว่าเทนฮากและลิซันโด มาร์ติเนสนั้น เข้าร่วมกันที่สโมสร ขณะเดียวกันพวกเขานั้นยังสามารถที่จะรับข้อตกลงสำหรับแอนโทนีได้ แต่ทางเลือกอื่นๆสำหรับซาเน่นั้นกำลังได้รับการพิจารณา ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกของซาเน่หมายความว่าเขานั้นจะปรับตัวให้ชินกับสภาพเดิมเล็กน้อย และแน่นอนว่าเขานั้นเป็นผู้ชนะเลิศตำแหน่ง 4 สมัย 2 ครั้งกับซิตี้และ 2 ครั้งกับบาเยิร์นก็น่าดึงดูดเช่นกัน เจเกนคอฟกุนซือลิเวอร์พูลได้ตกเป็นข่าวกับซาเน่และเป็นแฟนตัวยงของนักเตะรายนี้ เทนฮากนั้นต้องการให้ยูไนเต็ดเซ็นสัญญามาก ถึง 5 คนในฤดูร้อนนี้ แต่สโมสรทำได้เพียง 3 คนเท่านั้น ถามว่าเขาจะชอบมากกว่านี้ก่อนเปิดพรีเมียร์ลีกกับไบรตันหรือไม่ ชาวดาได้กล่าวว่านั่นจะเป็นสถานการณ์ที่ดี แต่ฉันมีทีมและฉันมีความสุขกับทีม ทีมปัจจุบันของเขามีความคืบหน้าดี ฉันมีความสุขกับการเซ็นสัญญามาจนถึงตอนนี้ เราไม่ต้องการผู้เล่นคนใด คุณต้องการผู้เล่นที่เหมาะสม และนั่นคือจุดที่เรากำลังทำงานร่วมกันทั้งหมดเขาได้กล่าวเสริมไว้ มันเกี่ยวกับผู้เล่นที่เหมาะสมและมีหลายคน แต่ฉันไม่สามารถให้ความเห็นเกี่ยวกับผู้เล่นที่อยู่ภายใต้สัญญาสโมสรอื่น เมื่อมีข่าวเราจะนำมา คุณทำงานกับทีมปัจจุบัน จากนั้นคุณพัฒนาผู้เล่นที่อยู่ในทีมปัจจุบันของคุณ ในช่วงเวลานี้มีผู้เล่นในตำแหน่งนั้น และพวกเขาก็ทำได้ดีจริงๆ เท็นฮากได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้นะคะแล้วนี่ก็คือความสนใจนะคะในตัวลีรอยซาเน่นะคะจากบาเยิร์นมิวนิกนะคะ ซึ่งเขาเคยอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อน ต่อด้วยเรื่องราวของ ก็ยังพินที่ติดตามกันอยู่นะคะ กับเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดนะคะคริสเตียโนโรนัลโดนั้นได้ทำการบินนะคะในการฝึกซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยมีรายละเอียดการแชทส่วนตัวของเอริกเทนฮากปรากฏขึ้น เอริกเทนฮากเคยได้กล่าวไว้ว่าก่อนหน้านี้ว่าคริสเตียโนโรนัลโดนั้นยังไม่ฟิตพอนะคะสำหรับเนื่องจากเขาพลาดในการทัวร์พรีซีซั่นแล้วก็อาการบาดเจ็บของแอนโทนีมาชิยานนั้นอาจจะบังคับให้ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งมีผลต่อคริสเตียโนโรนัลโดเชื่อว่าเขานั้นพร้อมที่จะเล่นกับไบรตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันอาทิตย์หลังจากบีบให้เอริกเทนฮากคริสเตียโนในวัย 37 ปีต้องการที่จะนำตัวเองออกไปเล่นตามลำดับตั้งแต่กลับมาที่สโมสรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากได้รับอนุญาตให้พลาดการทัวร์พรีซีซั่นของยูไนเต็ดทั้งเอเชียและออสเตรเลียเนื่องจากเหตุผลของครอบครัวแหล่งข่าวที่คาริงตันนะคะได้กล่าวว่าโรนัลโดบินได้ในการฝึกซ้อมและเขาได้บอกกับเทนฮากว่าเขารู้สึกเหมาะสมที่จะเล่นบทบาทบางอย่างในการเปิดฤดูวันนี้กับพวกเขาแกรแฮมพอตเตอร์ กองหลังชาวฝรั่งเศสอองโตนี่มาชิยานนั้นได้รับบาดเจ็บหลังจาก บริเวณเอ็นร้อยหวายระดับที่ 1 ในเกมที่พบกับแอตเลติโกมาดริดที่นอร์เวย์เมื่อ 8 วันที่แล้วนะคะ เทนฮากนั้นนะคะตัวเลือกที่โดดเด่น มากโรนัลโดนั้นก็ลงเล่นแค่ 45 นาทีในเกมพรีซีซั่นนัดสุดท้ายของยูไนเต็ดกับราโยเบเยกาโนทีมจากลาลีกาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในการฝึกซ้อมตลอดทั้งสัปดาห์กับเจ้าหน้าที่ดูแลสภาพร่างกายของสโมสร และไอคอนของโปรตุเกสต้องการถอยกลับไปบนเวทีโอลด์แทรฟฟอร์ดกับไบรตัน นั่นจะทำให้เทนฮากนั้นมีปัญหากับกรอบเวลาสำหรับการกลับมาของมาชิยานที่ยังไม่ชัดเจนว่าอาการบาดเจ็บนั้นไม่ร้ายแรงก็ตาม การเสี่ยงอาการบาดเจ็บของโรนัลโดจะทำให้กองหน้าชาวดัตช์นั้นขาดกองหน้ามีเพียงมาคาแรชฟอร์ดและจาดอนซานโช ซึ่งเป็นที่รู้จักและเป็นที่เข้าใจกันว่าเจ้าหน้าที่ของยูไนเต็ดนั้นกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อที่จะนำกองหน้าคนอื่นเข้ามาโดยไม่คำนึงถึงโรนัลโดจะอยู่ที่สโมสร นอกหน้าต่างการโอนหรือไม่ สโมสรนั้นได้พูดคุยกับเรดบูลซับบรอกเกี่ยวกับการย้ายตัวของเบนจามินซัสโกกองหน้าชาวสโลวาเกียในวัย 19 ปีของพวกเขา แต่เชื่อว่าการประเมินจะอยู่ที่มูลค่า 42 ล้านปอนด์นั้นมากเกินไปสำหรับวัยรุ่นที่มีประสบการณ์จำกัด หลังจากที่ ผ่านประสบการณ์ในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยจ่ายเงินเกินมูลค่าตลาดสำหรับผู้เล่น วิธีการใหม่ของยูไนเต็ดก็คือการไม่ถูกจับจ่ายค่าธรรมเนียมที่สูงเกินจริง แต่ซัสโก้นั้นเหมาะกับโปรไฟล์ของการเซ็นสัญญากับนักเตะอายุน้อย มากกว่าจะเป็นดาวรุ่งเงินเดือนสูงในช่วงท้ายของอาชีพค้าแข้ง อย่างเอดิสันคาวานี่ที่เพิ่งออกจากสโมสรเมื่อต้นฤดูร้อนนี้ และนี่ก็คืออัปเดตเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดนะคะ เขาอยากจะลงเล่นในนัดที่เปิดสนามที่เจอกับ ไบรตันนะคะ ต่อด้วยเรื่องราวของบาร์เซโลนากันบ้าง บาร์เซโลนานั้น ต้องตัดผู้เล่น 8 คนออกจากทีมชุดใหญ่นะคะ มีรายงานมาว่ากุนซือบาร์เซโลนาซาบี้นั้นต้องตัดผู้เล่นออกจากทีมชุดใหญ่มากถึง 8 คนเพื่อที่จะลงทะเบียนการเซ็นสัญญาใหม่ แม้จะมีปัญหาทางการเงินซึ่งได้รับการบันทึกไว้เป็นอย่างดี แต่บาร์เซโลนานั้นก็ไม่เคยรังเกียจที่จะซื้อขายด้วยเงินจำนวนมากในตลาดการโอน ด้วยใช้เงินมากกว่า 100 ล้านปอนด์ในการซื้อราฟินญ่า โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ และจูดคูเด แอนเดียส คริสเตนเซน และแฟรงค์ คาซีส ก็มาถึงในฐานะเอเย่นฟรีเช่นกัน ขณะที่มีการจ่ายค่าธรรมเนียมเล็กน้อยให้กับแรงซิน แซนเดอร์สำหรับบริการของปาโบล ตอเรนะคะ นักเตะคนใหม่ของบาร์เซโลนาเข้ามาในบทบาทอย่างมากในช่วงพรีซีซั่น แต่โบกราน่าคาดว่าจะล้มเหลวในการลงทะเบียนในการเซ็นสัญญาใหม่กับลาลิก้าสำหรับแคมเปญที่จะมาถึง จอร์ลาโปต้าพยายามที่จะบรรเทาปัญหาทางการเงินของบาร์เซโลนาด้วยการขายสิทธิทางทีวีส่วนหนึ่งและการเป็นหุ้นส่วนของสโมสรกับ Spotify แต่เบอร์กาน่านั้นก็ยังคงต้องการมากกว่านี้เพื่อที่จะลงสนามในลาลิกาตามรายงานข่าวของเดอะมิเรอร์นั้นได้บอกว่าบาร์เซโลนานั้นถูกบังคับให้ต้องแยกทางกับผู้เล่นทีมชุดใหญ่มากถึง 8 คนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยลาลิก้านั้นอนุญาตให้ยักษ์ใหญ่คาตาลันลงทะเบียนทีมได้ 25 คนเท่านั้น นอกจากนี้ด้วยค่าแรงของบาร์เซโลนาปัจจุบันอยู่ที่ 560 ล้านยูโร บาร์เซโลนาจึงต้องพยายามลดค่าแรงลงอีก 160 ล้านยูโร ชื่อที่ไม่ต้องการมากมายในการแยกทางของบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้มีหลายคนเลยนะคะ แต่ไม่มีเดอะจองอยู่ในรายชื่อนี้นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะไม่ยอมแพ้กับความหวังในการคว้าตัวแฟรงกิ้งเดยองด้วยเงินก้อนโต ด้วยเชื่อว่าปีศาจแดงนั้นได้ตกลงกันแล้วที่มูลค่า 72 ล้านปอนด์เพื่อที่จะนำตัวนักเตะชาวดัตช์รายนี้มายังโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่อย่างไรก็ตามนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยังคงที่จะต่อต้านความพยายามของบาร์เซโลนาที่จะผลักดันเขาออกจากสโมสรในขณะที่สโมสรเองก็ยังคงเป็นหนี้เขามากถึง 14 ล้านปอนด์ในการค้างรอตัดบัญชีนะคะ มีรายงานมาว่าผู้รักษาประตูเนโต้กำลังพิจารณาเรื่องการย้ายไปยังบอร์นมัธขณะที่เจอราร์ด ปีเก้และซามูเอล อูมินิตี้นะคะอยู่ที่สโมสรอาจจะหมดลงหลังจากการมาถึงของคริสเตียนเซนและคูเดแบ็คขวาอย่างเซอร์จิโนเดสก็เชื่อมโยงกับการออกไปเช่นกัน แต่การไม่มีทางเลือกของซาวีในพื้นที่นั้นอาจจะทำให้ทีมชาติอเมริกาต้องอยู่ต่อ และคงต้องรอดูกันว่า มิลาแลมเปยานิสจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการการย้ายทีมด้วยหรือไม่นะคะ ส่วนกองหน้ามาตินเบเวตและเมมฟิสเดปายคาดว่าจะย้ายออกจากทีมหลังจากการล้มเลิกการสั่งห้ามและลำดับชั้นของบาร์เซโลนาก็เปิดกว้างให้ปลดปรีแอร์เอเมริกโอบามิยองท่ามกลางความสนใจของเชลซี บาร์เซโลนานั้นยังไม่ได้ปิดสมุดเช็คแต่ข้อตกลงในการลงนามของมาร์กอส อลอนโซมายังสโมสรจากเชลซีนั้นคาดว่าใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวของบาร์เซโลนานะคะ ต่อด้วยเชลซีนะคะได้เสนอมาร์กอส อลอนโซ แฟรงกิ้ง เดยองแลกกับบาร์เซโลนาเชลซีนั้นได้กล่าวหาว่าได้เปิดเผยแนวคิดเกี่ยวกับข้อตกลงผู้เล่นบวกเงินสดกับบาร์เซโลนาที่เกี่ยวข้องกับแฟรงกิ้ง เดยองและมาร์กอส อลอนโซ อลอนโซนั้นแบ็กซ้ายของสิงห์บลูเหลือเวลาเพียง 1 ปีในการเซ็นสัญญากับทีมของโทมัส ทูเคิลและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลือกที่ 3 ในลำดับชั้น เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นเชลซีได้ยืนยันการลงนามของมาร์ค คูคูเรล่าเพื่อนร่วมชาติของอลอนโซจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนโดยนักเตะในวัย 24 ปีเตรียมที่จะต่อสู้กับเบน ชิลเวลเพื่อที่ทำหน้าที่แบ็กซ้าย ผลที่ตามมาก็คือดูเหมือนว่าอลอนโซนั้นจะเข้าใกล้การออกจากเชลซีมากขึ้น ซึ่งจะได้รับค่าธรรมเนียมเล็กน้อยจากนักเตะในวัย 31 ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ แทนที่จะปล่อยให้เขาไปแบบโอนฟรีในปี 2023 รายงานล่าสุดได้อ้างว่าอลอนโซนั้นได้กล่าวคำอำลากับเจ้าหน้าที่สนามฝึกซ้อมของเชลซีแล้ว ก่อนที่จะย้ายไปยังบาร์เซโลนา แต่โครงสร้างของการโอนนั้นยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีนัยสำคัญ จากรายงานนะคะ สปอร์ตได้ระบุว่าเชลซีนั้นกำลังที่จะส่งอลอนโซไปยังบาร์เซโลนาและจะจ่ายเงินเพิ่มอีก 70 ล้านยูโรสำหรับค่าบริการของแฟรงกี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงแลกเปลี่ยน อนาคตของแฟรงกี้นั้นยังคงเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างมาก โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นปฏิเสธที่จะยอมแพ้ในการไล่ล่าอดีตลูกบุญธรรมของเอริก เทนฮากซึ่งบรรลุข้อตกลงอยู่ที่ 72 ล้านปอนด์กับบาร์เซโลนา แต่อย่างไรก็ตามเดยองนั้นก็ยังคงยืนการในจุดยืนของเขาว่าเขานั้นต้องการอยู่ที่บาร์เซโลนาซึ่งเป็นหนี้ค่าเหนื่อยของเขามากถึง 14 ล้านปอนด์เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการตัดสินใจของเขาที่จะปฏิเสธความก้าวหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซีได้มองโลกในแง่ดีว่าพวกเขานั้นสามารถที่จะปิดดีลคว้าตัวแฟรงกี้ เดยองได้ที่สามารถเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ ขณะที่เขาต้องไปเล่นที่ยูโรปาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เดจองนั้นได้ถูกรวมอยู่ในทีมของบาร์เซโลนาสำหรับการประลองโจอันกัมแปรโทฟี่นะคะกับพูมาชและรายงานได้เสริมว่าเชลซีนั้นกำลังต่อสู้กับการต่อสู้ที่ยากลำบากเพื่อที่จะโน้มน้าวให้เดยองนั้นออกไป หากเชลซีล้มเหลวในการตกลงเซ็นสัญญากับเดยอง อลอนโซก็ควรที่จะย้ายไปยังบาร์เซโลนาด้วยการย้ายแบบตรงไปตรงมา ซึ่งจะทำให้เชลซีนั้นเสียค่าตัวน้อยกว่า 10 ล้านยูโร อลอนโซนั้นยังคงเป็นที่เข้าใจกันว่าอยู่ในลอนดอน แม้จะถูกกล่าวหาว่าได้อำลาแล้ว แต่เขาขอให้ออกจากทีมในวันแข่งขันของเดอะบลูเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บก่อนที่จะย้ายไปยังแคมป์นูดูเหมือนว่านักเตะทีมชาติสเปนรายนี้จะอำลาเชลซี เขาทำไป 29 ประตูและจ่ายอีก 23 แอสซิสต์จาก 211 เกมให้กับเดอะบลูตั้งแต่ปี 2016 รวมถึง 4 ประตูและ 5 แอสซิสต์จาก 28 เกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามบาร์เซโลนานั้นไม่ประสบความสำเร็จในการไล่ล่าตามเซซ่า อาราปิเกตาซึ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสแตมฟอร์ดบริดจ์จนถึง ในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 นะคะ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของเชลซีนะคะทำการเสนอมาร์กอส อลอนโซนะคะแล้วก็เพิ่มเงินนะคะเพื่อที่จะเอาตัวแฟรงกิ้งเดยองมาอยู่ด้วยนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนกันต่อด้วยเรื่องราวของเจเกนคอปนะคะ ลิเวอร์พูล มีความต้องการนะคะ ลีรอยซาเน่แนวรุกของบาเยิร์นมิวนิกนะคะเจเกนคอปกุนซือทีมหงแดงลิเวอร์พูลได้ตกเป็นข่าวว่ามีความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับลีรอยซาเน่แนวรุกของบาเยิร์นมิวนิกตามรายงานข่าวจากสื่อท้องถิ่นหลังจากที่เพลิดเพลินกับถ้วยรางวัลที่เต็มไปด้วยของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2559 ถึง 2563 ทีมชาติเยอรมันก็กลับมายังบ้านเกิดของเขาด้วยค่าธรรมเนียม 50.6 ล้านปอนด์ซาเน่นั้นทำไปแล้ว 25 ประตูและ 28 แอสซิสต์จากการลงเล่น 91 นัดให้กับยักษ์ใหญ่บาวาเรียนทุกรายการท่ามกลางการแข่งขันของเซิร์ชนาบี้จามานมูเชล่าและคิงสลีโกมองที่อยู่ทางปีก นักเตะในวัย 26 ปีนี้ยังเหลือเวลาอีก 3 ปีในการเซ็นสัญญากับจูเลียน นาเกิลมัตแต่อนาคตของเขาก็ได้ถูกตั้งคำถามถึง 2-3 ครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดเคยได้ตกเป็นข่าวกับการย้ายตัวของซาเน่ขณะที่มิเกล อาเกตาผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลนั้นก็ได้ถูกแนะนำให้กลับมาร่วมงานกับอดีตชายแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอมิเรตส์อีกครั้งหลังจากพ่ายแพ้ให้กับบาร์เซโลนาในการซื้อราฟินญ่า แล้วตอนนี้สื่อสัญชาติสเปนได้อ้างว่าครอปนั้นนายใหญ่ของลิเวอร์พูลต้องการให้ทีมของเขาย้ายไปหาอดีตดาวรุ่งของซาเก้โดยเร็วที่สุดรายงานได้เสริมต่อว่าตอนนี้ซาเน่นั้นพร้อมที่จะสัมผัสถึงความท้าทายใหม่หลังจาก2ฤดูกาลในบุนเดสลีกาและลิเวอร์พูลก็คาดว่าจะจ่ายเงิน 55 ล้านยูโรสำหรับบริการของเขาฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดปฏิเสธการย้ายทีมของซาเน่เพื่อค้าแข่งกับลอสบังโกก่อนหน้านี้แม้ว่าพวกเขาจะล้มเหลวในการให้รางวัลคิริยัน เอ็มบัปเป้ห่างจากปารีสแซงต์แชร์แมงก็ตามลิเวอร์พูลและบาเยิร์นได้ทำธุรกิจไปแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้เกี่ยวกับการย้ายตัวของซาดิโอมาเน่ซึ่งในที่สุดก็เสร็จสิ้นการเปลี่ยนไปใช้ที่อาริอานอารีนาหลังจากที่ฝ่ายของนาเกมัตนั้นเห็นว่าการเสนอราคาได้เปิด2รายการนั้นถูกปฏิเสธ มาเน่ นาบี้ มูเซียล่าล้วนมีชื่ออยู่ในรายชื่อตัวจริงของบาเยิร์นสำหรับการถล่มไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ต 6-1 ในวันเปิดบุนเดสลีกาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยมีซาเน่นั้นเป็นหนึ่งในตัวสำรองนะคะ นักเตะในวัย 26 ปียังคงช่วยเป้าหมายที่ 2 ของมูเซียล่าในฐานะตัวสำรอง แต่คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเขานั้นจะสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ในฐานะตัวจริงในบาเยิร์นได้หรือไม่ หลังจากที่เซ็นสัญญากับฟาบิโอ คาวันโย คาวิน แรมเซ่ และดาวิน นูเนสแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลได้ถูกคาดหมายว่าจะปิดประตูเมื่อมีนักเตะเข้ามาเพิ่มในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่อย่างไรก็ตามสื่อต่างประเทศได้กล่าวว่าคล็อปนั้นยังคงไม่พอใจกับตัวเลือกของเขาในการโจมตีหลังจากการพ่ายแพ้ให้กับทูนามิ มินามิโนะและดีวอกออริกี้ให้กับโมนาโคและเอซีมิลานตามลำดับนะคะดิโอโกโซตาจะต้องพักหลายสัปดาห์หลังจากได้รับการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายในช่วงพรีซีซั่น ขณะที่สัญญาของโรเบโต เฟอร์มิโนก็จะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะคะ เฟอร์มิโนนั้นยังคงได้รับการเสนอชื่อให้กับหงส์แดงในการเปิดเกมพรีเมียร์ลีกกับฟูแล่มที่คราเวนคอตเทจนะคะ โดยมีนูเนสอยู่ที่ 46 ล้านปอนด์เป็นมานั่งสำรองนะคะในแมตช์นี้ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวความสนใจนะคะในตัว ลีรอยซาเน่นะคะของลิเวอร์พูลนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะได้นำเสนอว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจในตัวเขาเช่นกันนะคะ ต่อด้วยทางฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้าง มิเกล อาเกต้านะคะได้บอกว่าเราจะพยายามเซ็นสัญญาเพิ่ม มิเกล อาเกต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลได้ยืนยันว่าทีมของเขานั้นยังคงพยายามต้อนรับหน้าใหม่ให้กับสโมสรในช่วง 2-3 สัปดาห์สุดท้ายของตลาดการซื้อขาย ผู้จัดการทีมเดอะกันเนอร์ได้กลับมารวมตัวกับอดีตผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างอเล็กซานโด ซินเซนโกและกาเบรียล เจซุสในช่วงฤดูร้อนรวมถึงการนำแมตต์ เทอร์เนอร์ มาร์ควินยอร์ดและฟาบิโอ วิโอราเข้ามา เมซูสและซินเซนโกนั้นทั้งคู่ต่างก็ประเดิมลงสนามในชัยชนะ 2-0 ในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันศุกร์ที่เอาชนะคริสตัลพาเลซโดยอดีตนักเตะรายนี้ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากการแสดงที่กระฉับกระเฉงของเขา ซินเซนโกเองก็ช่วยทำประตูให้กับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ทำลูกตั้งเตะได้ดี ขณะที่วิลเลียมซาลิบานั้นก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีก แต่อย่างไรก็ตามวิเอล่าไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ขณะที่เทอร์เนอร์นั้นมาเป็นที่นั่งสำรองนะคะ อารอน แรมสเดล และมาร์ควินยอสน่าจะพัฒนาต่อในทีม U23 ต่อไป อาร์เซนอลนั้นยังคงถูกแนะนำให้เซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่ ก่อนที่หน้าต่างการโอนจะปิดลง และอาร์เตต้าก็ยืนยันว่าสมุดเช็คยังคงเปิดอยู่ เรากำลังจะลองดูว่ามีบางสิ่งที่เราวางแผนไว้ และเราจะพยายาม อาร์เตต้าได้บอกกับ Sky Sports News หลังจากได้รับชัยชนะในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันศุกร์นี้นะคะ เดอะกันเนอร์นั้นได้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายทีมของยูริติเลอมองของเลสเตอร์ซิตี้ก่อนลดความสนใจของพวกเขาลงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ประตูก็ไม่คิดว่าจะถูกปิดอย่างเต็มที่สำหรับการย้ายล่าช้าสำหรับยูริติเลอมองนะคะ เลสเตอร์นั้นได้ถูกกล่าวหาว่าวางแผนการย้ายสำหรับอดีตเป้าหมายของอาร์เซนอล อุสแซมอาอัวนะคะของลียง ซึ่งอาจเปิดประตูให้ติเลอมองนั้นออกจากสโมสรในราคาที่เหมาะสมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นักเตะในวัย 25 ปีเหลือเวลาอีกเพียง 1 ปีในการเซ็นสัญญากับสนาม King Power Stadium ซึ่งอาจกดดันให้ทีมของเบเดโรเจอร์นั้นขายทิ้ง ก่อนที่เขาจะเดินทางออกไปแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้านอกจากนี้ปืนใหญ่ก็ยังคาดว่าจะยุ่งในแง่ของการย้ายทีม โดยอนุญาตให้อเล็กซองเดลากาเซสนะคะ มัตเตโอเกนูซี เบรนเรโน และดินอสมามาฟและดินอฟมาฟโลปานอสนะคะ ต้องออกจากสโมสรแบบถาวร และดูเหมือนว่าลูคัสเตเรล่านั้นจะเป็นชื่อต่อไปที่มุ่งหน้าไปสู่ประตูทางออกเช่นกัน ด้วยข้อตกลงการย้ายไปอยู่ที่กาลาตาสลายนะคะ ซึ่งทำให้อาร์เซนอลนั้นได้รับเงินเพียง 5.9 ล้านปอนด์หลังจากที่เขามาถึงด้วยเงิน 25.8 ล้านปอนด์ในปี 2561 นะคะ นอกจากนี้แล้วเอ็กเตอร์ เบเยรินนะคะ ยังหวังว่าจะหวนคืนสู่เรอัลเบติส และรายงานล่าสุดได้อ้างว่าอาร์เซนอลนั้นกำลังพิจารณายกเลิกสัญญากับแบ็คขวาชาวสเปน ซึ่งสัญญาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า ปาโปมารีกองหลังตัวกลางยังได้รับคำแนะนำให้เปลี่ยนไปยังเซเรียลอาแบบถาวรหลังจากการยืมตัวที่น่าประทับใจที่อูนิเซ่นะคะ โดยมีรายงานมาว่ามอนซาและเอรัสเวโรนากระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับชาวสเปนรายนี้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของสโมสรปืนใหญ่นะคะ มิเกล อาเกตา ได้เปิดกว้างในการเซ็นสัญญาต่อนะคะ ต่อด้วยข่าวทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้กันบ้าง ปิดท้ายในรอบนี้นะคะเลสเตอร์ซิตี้นั้นปฏิเสธข้อเสนอครั้งที่ 2 ของเชลซีนะคะสำหรับเวสลีย์โซฟานาเชลซีนั้นได้ถูกกล่าวหาว่าเห็นการเสนอราคาครั้งที่ 2 สำหรับเวสลีย์โฟฟานาของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 70 ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธโดยเลสเตอร์นะคะโฟฟาน่านั้นเป็นที่เข้าใจกันว่าได้ถูกระบุว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของ The Blue เพื่อที่จะหนุนแบ็คไลน์ของพวกเขาในช่วงที่เหลือของหน้าต่างการโอน แต่เลสเตอร์นั้นอยู่ในตำแหน่งของการเจรจาที่แข็งแกร่ง ทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ผูกมัดกับนักเตะในวัย 21 ปีรายนี้ ไว้กับสัญญาระยะยาวฉบับใหม่เมื่อไม่กี่เดือนก่อน และข้อกำหนดปัจจุบันของเขาก็มีกำหนดการที่จะสิ้นสุดในฤดูร้อนปี 2027 แต่อย่างไรก็ตามเชลซีนั้นปฏิเสธที่จะยกธงขาวในการไล่ล่าตามฟอฟาน่านะคะ กองหลังที่จะได้เห็นการเสนอราคาเบื้องต้น ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์ ซึ่งได้ถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็ว โรเจอร์หัวหน้าทีมเลสเตอร์ได้ยืนยันว่าเมื่อต้นสัปดาห์นี้นะคะว่าอดีตเจ้าหนูนั้นไม่ได้มีไว้ขาย โดยได้บอกในงานแถลงข่าวว่าผู้เล่นเหล่านี้ฟอฟาน่าและเจมส์เมดิสันไม่ได้มีไว้ขาย เป็นผู้เล่นคนสำคัญมากสำหรับเรา เราอยู่ในฐานะที่เราต้องย้ายผู้เล่นบางคนออกไป แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการกำจัดใครและทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่ทรัพย์สินที่ดีที่สุดของเราคุณไม่อยากเสียผู้เล่นระดับท็อป นี่คือสิ่งที่สโมสรแข็งแกร่งมาก ในเวลานี้เจมส์เวลลี่กำลังฝึกซ้อมอย่างหนัก และเตรียมพร้อมสำหรับเกมของเราในวันอาทิตย์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานนะคะว่าเชลซีนั้นได้ยื่นข้อเสนอใหม่ ซึ่งมีมูลค่าเกินกว่า 70 ล้านปอนด์ เพื่อที่จะซื้อโฟฟาน่าโดยไม่มีใครขัดขวางจากความคิดเห็นของโรเจอร์ แต่เลสเตอร์นั้นได้ขัดขวางการรุกของพวกเขาอีกครั้งโรมาโนยังได้เสริมอีกว่าฟอฟาน่านั้นจะ 100% ที่จะเปิดให้เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งของโทมัส ทูเคิล แต่เดอะบลูยังสามารถลองอีกครั้งสำหรับอดีตดาวรุ่งเซงเอเตียนนะคะ อาชีพที่เพิ่งเริ่มต้นของโฟฟาน่านั้นหยุดชะงักชั่วคราวจากการ เตะแตกหักของกระดูกน่องเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และเขาก็ถูกจำกัดลงให้เล่นเพียงแค่ 12 นัดในระหว่างการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว แล้วตอนนี้ฟอฟาน่านั้นก็ทำไปแล้ว 1 ประตูและ 1 แอสซิสต์ใน 50 เกมที่เล่นให้กับเลสเตอร์นับตั้งแต่เข้าร่วมทีมด้วยค่าตัวมูลค่า 31.5 ล้านปอนด์ในปี 2020 และเขาก็ลงเล่นเต็ม 90 นาทีให้กับเชลซีในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพในปี 2021 หลังจากการสูญเสียแอนเดรีย คริสเตนเซนและอันโตนิโอ รูดิเกอร์ไปให้กับบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัว เชลซีก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วโดยนำคาริดู คูลิบารีจากนาโปลีมาเสริมแนวรับ การย้ายสำหรับจูรี่ คูดี้และมัสไตเดริกและเพสเนล เอ็มบัปเป้ล้มเหลวในการแบบรูปธรรมเลยนะคะ แต่เชลซีนั้นก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการลงนามมาร์ค คูคูเรล่าซึ่งสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กทรีได้ในราคา 62 ล้านปอนด์ซีซ่า อาราปิเกตานั้นยังคงได้ตกลงสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรจนถึงฤดูร้อนปี 2024 ซึ่งจะช่วยลดความต้องการในทันทีของทูเคิลในการหาเซนเตอร์แบ็กอีกคนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า การมาถึงคูคูเรล่าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นจะเปิดประตูให้ทั้ง มารองซา และ มาร์กอส อลอนโซออกเดินทางด้วย เข้าใจว่าเป็นเป้าหมายหลักของทั้งฟูแล่มและโมนาโกนะคะ ขณะเดียวกันมีรายงานมาว่าบาร์เซโลนานั้นเข้าใกล้อลอนโซมากขึ้นแล้ว ซึ่งจะมีสิทธิ์ย้ายออกจากเชลซีแบบไร้ค่าตัวเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของสโมสร แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ปฏิเสธข้อเสนอเป็นครั้งที่ 2 สำหรับเชลซีนะคะ กับตัวเวสลีย์ โฟฟาน่านะคะ แล้วนี่ก็คือสรุปข่าวการย้ายทีมนะคะ ที่อัปเดตใหม่ล่าสุดในรอบเย็นนี้นะคะ และตอนนี้ก็ต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ติดตามกันอย่างมากมาย แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ